สวัสดีครับ พบกับช่างบิ๊กอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิว ไฟตัดหมอกรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมนี่ หน้าตาก็จะน่ารักน่ารักเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะ เล็ก แต่ความสว่างไม่เล็กนะครับ เราไปดูกัน อ่ะ อันนี้สวิตช์นะครับ ปิดเปิด มีไฟต่ำกับไฟสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่อันนี้ไฟต่ำนะครับ เป็นสีขาวนะครับ มีสองสีนะครับ อันนี้ไฟต่ำเป็นสีขาว นี่ ประมาณนี้นะครับเรามาดูไฟสูงกันบ้าง ปุ๊บนี่ไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้ครับผม สว่างไสวแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวตกทางนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเทสกันเลย เดี๋ยวไปขี่เล่นกัน ไป